วันนี้นะคะก็จะมาสอนวิธีการดูวันหมดอายุ คือเมืองจีนนะคะ เวลาเขาผลิตขนมออกมา เขาจะปั๊มเป็นวันผลิตไม่ใช่วันหมดอายุนะคะ ส่วนมากจะไม่รู้ใช่ไหมคะว่าวันหมดอายุคือวันไหนเนาะ อันนี้จะบอกเป็นตัวปี ตัวเดือน ตัววัน เขาจะเขียนเหนียนเย่รื่อ ปีเดือนวัน ก็คือผลิต สองพันยี่สิบห้า เดือนสาม วันที่เจ็ดแล้วส่วนมากก็คือขนมของจีนนะคะ เขาจะเขียนเป็นวันผลิตนะคะ แล้วก็วันหมดอายุดูตรงไหน ส่วนมากจะลองหาดูก็ได้ว่าตรงไหนมีตัวเลขเยอะๆเนี่ย อันนี้ก็คือ หนึ่งร้อยแปดสิบ วันนะคะ เป่าจื้อชี เป่าก็คือมันแปลว่าปกป้องคุ้มครองนะคะ อย่างเช่น ถ้าเป็นเป่าเสียนก็คือประกันภัยใช่ไหม เป่าหู้แปลว่าปกป้อง เป่าซิวชี เป่าซิวชี คุ้มครองระยะเวลาการซ่อม จื้อก็คือมาจากคำว่าจื้อเลี่ยง จื้อเลี่ยง แปลว่าคุณภาพนะคะ แล้วคำว่าชีก็คือแปลว่าวันอยู่แล้วเนาะ เขาก็เลยเอาสามตัวรวมกันเป่าจื้อชี เป่าจื้อชี ระยะเวลาในการรับประกันที่สามารถทานได้นะคะ ก็คือจะมี หนึ่งร้อยแปดสิบ วันเนาะ อีป่ายปาสือเทียน